ปัญหาสังคมวัยรุ่นไม่ฟังเหตุผลมักชอบความรุนแรง นักศึกษาสาวราชภัฏนครปฐมแจ้งตำรวจหลังมาเที่ยวเมืองกาญจน์ พักห้องเช่า โดนสองสาวบุกเตะตบแขนหักเย็บ 16 เข็ม เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 3 มีนาคม 2566 นางสาวพลอย นามสมมุติ นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอายุ 20 ปี ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางวิดีโอคอลว่า เมื่อคืนวันที่ 1 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ตนได้เข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทบุญยศักดิ์ ติ๊บมา สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีว่า เมื่อคืนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาตนถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความและให้ผู้เสียหายนำเอกสารใบส่งผู้บาดเจ็บให้โรงพยาบาลนครปฐมเพื่อขอทราบบาดแผลได้รับเป็นอย่างไร และใช้ระยะเวลาการรักษาประมาณกี่วัน และนัดผู้เสียหายให้มาพบพนักงานสอบสวนในวันที่ 12 มีนาคม 2566 แต่ยังไม่ได้ระบุเวลา น้องพลอยเล่าเหตุการณ์ว่า วันที่ 25 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 23:20 น.ตนเองได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกับเพื่อนสนิทชื่อนายเคนอายุประมาณ 22 ปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีพอร้านที่นั่งดื่มกินใกล้ปิดตนเองและนายเคนจึงได้กลับมาที่บ้านของนายเคนที่อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อจากนั้นนายอาร์มรุ่นพี่ได้มารับตนเองไปที่บ้านเช่าตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยตนมาพบกับเพื่อนและรุ่นพี่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงหลังจากนั้นได้มีผู้หญิงซึ่งจำได้ว่าเป็นรุ่นพี่2คนโดยคนหนึ่งรูปร่างท้วมใหญ่สวมหน้ากากอนามัย1คนและอีกคนเป็นคนที่เคยจำหน้าได้เพราะเคยเห็นมา 2-3 ครั้งได้เดินเข้ามาในห้องเช่าของนายอาร์มและได้ปิดประตูห้องพร้อมทั้งถามตนเองว่ามาทำอะไรมาทำไมตามนายเคนมาใช่หรือไม่ซึ่งตนเองจึงได้อธิบายว่านายเคนพามาเที่ยวที่ผับบ้านโป่งขากลับไปพักที่บ้านนายเคนพร้อมทั้งจะเปิดโทรศัพท์ให้ผู้หญิงทั้งสองคนดูในแชทแต่ยังไม่ทันได้เปิดโทรศัพท์ให้ดูผู้หญิงที่สวมหน้ากากอนามัยก็ได้มาเตะที่ใบหน้าของตนเอง1ครั้ง และยังเตะเข้าที่ใต้กรามข้างซ้ายอย่างแรงหลายครั้งจนตนเองเซเสียหลักล้มลงไปกับพื้นน้องพลอยเล่าต่อมาช่วงที่โดนทำร้ายตนเองได้ใช้ทั้งสองแขนป้องปิดหน้าเอาไว้หญิงคนดังกล่าวก็เตะไม่หยุด และกระทืบตนเองจนตนเองไม่ไหวขอให้หยุดโดยคนที่ลงมือทำร้ายจะเน้นทำร้ายที่ใบหน้าของตนเองและมากระชากผมดึงศีรษะไปกระแทกกับผนังพร้อมทั้งลากไปที่กลางห้องกระทืบ 2-3 ครั้งและหยุดพักหนึ่ง โดยในวันนั้นตนเองใส่กระโปรงอยู่หญิงร่างท้วมที่ลงมือทำร้ายได้กระชากกางเกงชั้นในของตนเองออก ส่วนอีกคนก็ได้ช่วยกันดึงเสื้อและถอดยกทรงจนตัวเองร่างกายเปลือยเปล่า และต้องใช้แขนขึ้นมายกบังของสงวนเอาไว้ ช่วงสุดท้ายตนเองได้เหลือบไปเห็นแสงแฟลชจากโทรศัพท์มือถือซึ่งไม่แน่ใจว่าถูกถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพเอาไว้หรือไม่ จากนั้นทั้งคู่ได้เดินออกไป หลังเกิดเหตุตนเองได้ค้นเอาเสื้อผ้าในห้องเช่ามาสวมปกปิดร่างกาย และได้โทรศัพท์ไปบอกให้แฟนมารับที่บ้านเช่าจุดเกิดเหตุเพื่อให้มารับกลับจังหวัดนครปฐม พร้อมทั้งเข้าไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาประมาณ 1:10 น.โดยพบว่าแขนซ้ายหักต้องทำการผ่าตัดต้องใช้เหล็กดามแขนและเย็บถึง 16 เข็ม โดยต้องนอนรักษาดูอาการถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลพร้อมใบรับรองแพทย์ จากโรงพยาบาลเพื่อนำไปประกอบการแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เพื่อเอาผิดกับหญิงทั้งสองคนที่ทำร้ายร่างกาย และช่วยกันถอดเสื้อผ้าตนเองทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และทำให้เกิดความกลัวจนมีอาการผวาหลายครั้ง ก่อนจะตัดสินใจร้องขอให้สื่อช่วยติดตามคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด น้องพลอยกล่าวอีกว่ามันเกินไปไหมที่คนไม่รู้จักกัน แต่มาทำร้ายกันขนาดนี้ทำให้แขนหักแบบนี้ ตอนนี้ก็เครียดเพราะจะมีผลต่อไปในอนาคตอย่างไร เพราะแขนหักแบบนี้การทำงานคงเป็นไปได้ยาก โดยเฉพาะที่เรียนด้านครุศาสตร์มาคงรับราชการครูไม่ได้ อยากให้เขารับผิดชอบในสิ่งที่ทำแค่นั้น เพราะว่ามันหนักเกินไป นี่แขนหนูต้องดามเหล็กเลยนะ มันเกินไปหนูอยากได้รับความยุติธรรม